ผลงานวิจัยล่าสุดพบว่า 80% ของข้อมูลที่คนไทยชอบแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลนั้น เป็นข้อมูลเท็จนะครับ และมักเป็นข้อมูลที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้รับสารด้วย ดังนั้นเราจะไปทำความรู้จักกับข้อมูลที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ต ว่ามีลักษณะไหนเข้าข่ายข้อมูลเท็จกันบ้างครับ
อย่างแรก misinformation คือข้อมูลที่คนที่สร้างเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งใจก่อให้เกิดความเสียหาย หรือว่าทำให้เป็นข้อมูลที่เป็นเท็จนะครับ แล้วลักษณะเนี้ยก็จะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ 2 คือว่า disinformation นั้นอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าก่อให้เกิดความเสียหายตามมา และอย่างที่ 3 คือ malinformation หรือว่าข้อมูลที่มีคนตั้งใจจะทำให้เป็นเท็จ แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายด้วยนะครับ ถามว่าทำไมคนถึงแชร์ข้อมูลทั้ง 3 ลักษณะไป ก็เพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับมีความรู้เท่าทันสื่อ หรือว่า media literacy ที่ไม่เท่าเทียมกัน ตัวอย่างเช่น ในบางเว็บนะครับหรือว่าบางเพจเนี่ยเขาอาจจะทำมาเป็นลักษณะขำๆ คนที่ดูแล้วก็รู้ว่าขำก็มองว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่จริงก็ทราบอยู่แล้ว แต่ว่าในขณะที่หลายๆคนนั้นอาจจะรู้ไม่เท่าทัน อาจจะไม่คิดว่าเนี่ยคือข้อมูลที่เป็นเท็จ หรือว่าทำมาเป็นลักษณะขำๆหรือว่าล้อเลียน แล้วก็เชื่อไปแบบนั้นนะครับ ลักษณะนี้ก็ก่อให้เกิดการแชร์ข้อมูลที่มีความผิดพลาดไปได้ แต่ในขณะที่ข้อมูลในชุดสุดท้ายที่เรียกว่า malinformation ข้อมูลลักษณะนี้ครับเลี่ยงได้ยากครับ เพราะว่าคนที่ทำออกมานั้นตั้งใจเลยครับว่าจะก่อให้เกิดความเสียหาย ตัวอย่างเช่น เป็นลักษณะของข้อมูลทางการเมืองที่มุ่งทำลายฝ่ายตรงข้ามนะครับ หรือว่าเป็นข้อมูลที่สร้างขึ้นมาเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างเช่นการหลอกลวงหวังเอาเงินเป็นต้น ดังนั้นนี่คือ 3 ลักษณะนะครับของข้อมูลที่มีความผิดปกติ
เห็นอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าข้อมูลเท็จทำให้เกิดผลเสียมากมาย ดังนั้นการรู้เท่าทันสื่ออย่างรอบด้าน ก็เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคนด้วยนะครับ
ผลเสียก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียเวลา เสียสุขภาพนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ ส่วนคนที่แชร์ข้อมูลผิดๆนะครับ แน่นอนว่าอันที่1เลยก็คือเสียหน้า หรือว่าบางคนเรียกว่าเกิดอาการเงิบนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราแชร์ข้อมูลที่เป็นเท็จไปเนี่ยนะครับ แล้วเรามารู้ตอนหลังว่าไม่ใช่ ใครจะเชื่อถือเรา ซึ่งนั่นนำไปสู่การเสียเครดิต และยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นสื่อ หรือว่าคุณเป็นคนที่ทำหน้าที่ที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือ แล้วมันมีการแชร์ข้อมูลออกไป แล้วเกิดการเสียเครดิตขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างนี้ต่อไปใครจะเชื่อคุณล่ะครับ
การแชร์ข้อมูลบางอย่างนอกจากจะไม่เป็นผลดีกับคนอื่นแล้ว คนที่ไปทำตามนั้นอาจจะก่อให้เกิดผลเสียตามมาด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามรายการโซเชียล by จุฬาลงกรณ์ University ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ